จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ ต่อมือถือได้นะครับ โอเค ก็สาธิตท่านดูประมาณนี้นะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ปิด ปิด เนี่ย คุณดูอย่างนี้ เห็นไหมนี่ นะครับ อ่า ผม มาดู เห็นไหมนี่ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ สามารถจะถ่ายภาพกด ถ่ายวิดีโอได้ครับ นี่ ถ่าย ถ่ายวิดีโอได้นะครับ โอเค ถ้ามาเปิดภาพดูก็สามารถเปิดได้ในนี้นะครับ ครับเราก็มาดู product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องตำรวจนะครับ กล้องกล้องแอบถ่ายกล้องตำรวจ กล้องถ่ายวิดีโอสำหรับติดเสื้อเกราะหรือว่าติดเสื้อพวกนี้ครับสำหรับถ่ายในการปฏิบัติงานนะครับ ลักษณะของตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็น Camera เอช ดี GoPro Plus นะครับ GoPro Plus คือตัว ตัวเนี้ยเปิดออกมาก็เนี่ย จะแถมสายนะครับ สายชาร์จ นะครับ ตัว Product คู่มือก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ นี่ ตรงนี้สามารถใส่ขาตั้งกล้องได้นะครับ อ่าตรงนี้ ระบบสัมผัสถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนะครับ ตัวกล้องจะสามารถหมุน หมุนแบบนี้ได้นะครับ หมุนขึ้นมาอย่างนี้ได้อ่ะ นี่นะครับ แล้วก็หมุนบิด บิดได้ บิดหันหลังได้แบบนี้เนี่ย เนี่ยแบบนี้แล้วก็หมุนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย หมุนมาอย่างนี้ปุ๊บด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นบอกว่าคุณจะ อัดไมค์อ่าพูด อัดเสียงนะครับอัดเสียงถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็สามารถถอดได้นะครับถอดสามารถถอดมาว่าจะหนีบหนีบตรงไหนถ้าสมมติว่าหนีบตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูหรือว่าถ้าหนีบด้านหน้า ถ้าไม่อยากให้โดนเนี่ยก็ใส่ด้านนี้ได้เนี่ยเนี่ย มันสามารถบังได้นะครับ อ่าผมจะมาใส่ให้ท่านดูว่า เปิดสายชาร์จนะครับตัวนี้เป็น memory มีที่ใส่ memory นะครับ มีที่ใส่ memory มานะครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ใส่ memory ปุ๊บตรงนี้ใส่ขาตั้งกล้องได้ นะครับ เนี่ยถ้าเปิดมาก็ เปิดกดปุ่มเปิดตัวนี้ตัวนี้สามารถต่อกับมือถือ Android และ iOS ได้นะครับผมเปิดมาอ่ะผมเปิดก่อนผมเปิดกดเปิดปุ๊บเนี่ย มันจะปุ่มมาอย่างนี้นะครับถ้าคุณจะต่อ Wi-Fi อ่าต่อกับมือถือเนี่ยคุณกดกดมาตรงนี้ เนี่ย อ่า Wi-Fi กดมาปุ๊บเนี่ย คือกดด้านข้างมันจะบอกนะครับแล้วคุณก็มาต่อ คุณก็มาต่อ Wi-Fi นะครับ เราดู Wi-Fi ใช้ตัวนี้นะครับ กด แอล สิบสาม นะครับ กด แอล สิบสาม ปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะครับ คุณสามารถเชื่อม คุณสามารถอัดถ่าย กดถ่ายได้เลย สมมุติกดถ่าย วี โอ มีโหมด Night Vision ด้วย เนี่ย คุณจะเห็นเนี่ย กล้อง Night Vision นะครับ นี่ มีโหมดกลางคืนนะครับ มองดูกลางคืนได้ เนี่ย คุณต่อแล้วใช่ไหมอ่า คุณต่อแล้วปุ๊บ คุณก็มาแอปนี้นะครับ ใช้แอป GoPro Plus นะครับ Go Plus Cam Pro เนี่ย เปิดออกมาใช่ไหมครับ คุณก็สามารถ อ่า ดูแคมได้ เนี่ย นี่นะครับ คุณต่อ คุณสามารถต่อได้นะครับ เนี่ย เป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ นะครับ คุณเห็นภาพไหม เนี่ย ถ้าถ่ายโหมดกลางคืนนะครับ โหมดกลางคืน คุณก็สามารถใส่ที่ได้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ เห็นไหม นี่ นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณจะหันกล้อง เนี่ย มาอย่างนี้ได้นะครับ เห็นไหม นี่ นี่ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ อ่า ถ้าผมปิดไป คุณสามารถกดถ่าย ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอจากตรงนี้ได้ กดปุ๊บ อ่า ถ่าย ถ่ายปุ๊บ นี่เห็นไหม กดถ่ายปุ๊บ กดถ่ายวิดีโอ คือสามารถกดถ่ายผ่านมือถือได้นะครับ อ่า เนี่ย โอเค ก็สาธิตท่านดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูการ อ่า เนี่ย ถ้าคุณกดถ่ายรูปนะครับ กดถ่ายรูปก็กดตรงนี้ได้ ถ่ายรูปแป๊ก เนี่ย เนี่ย นี่นะครับ กดถ่ายวิดีโอ อ่ะ นะครับ กดถ่ายวิดีโอ กล้อง กล้องตำรวจนะครับ กล้องตำรวจ ลักษณะมันการใช้งานก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่า ผมปิด ถ้าคุณถ่ายรูป นี่ มันไฟออกใช่ไหม ถ่ายรูป เนี่ย ถ่ายปุ๊บ ไฟมันจะออกนี้ ถ่ายวิดีโอ เนี่ย ไฟออกนี้นะครับ เนี่ย มันจะกระพริบ คุณสามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ ว่าเป็นยังไง อะไรยังไงนะครับ กดปิด อ่า นะครับ กดพูด กดไมค์ อ่า อัด อัดเสียงได้ ตัวนี้อัดเสียงได้นะครับ ว่าเสียงเป็นยังไง ยังไงนะครับ อัดเสียงไว้สมัครอัดเสียง แล้วโหมด Night Vision โหมดกลางคืน เห็นไหม เปิด นี่ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ กล้องแอบถ่ายนะครับ กล้องแอบถ่ายกล้องตำรวจนะครับ คุณสามารถติดเสื้อได้ โดยมีคลิปติดเสื้ออย่างนี้นะครับ คลิปติดเสื้ออย่างนี้คุณสามารถเปิดอย่างนี้ได้นะครับ เปิดปุ๊บมาอ่าผมสำหรับผมจะติดถุงเสื้อนะครับ ติดถุงเสื้อผมจะใส่อย่างนี้นะครับ ว่ามันจะติดยังไงนะครับ ผมก็หมุนนะครับ หมุนปุ๊บนี่หมุนให้หัวมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วคลิปเหน็บถุงเสื้อนะครับ นี่เหน็บถุงเสื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าก็มาดูว่าติดถุงเสื้อมันจะติดอย่างนี้นะครับ ผมเปิดนะครับ ผมจะเปิดปุ๊บอ่าเปิดปุ๊บเนี่ยนี่ออกใช่ไหมเนี่ยไฟมันออกเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนะครับไฟมันออก ผมเปิดผมเปิดนี่ไฟมันออกแล้วนะครับ แล้วผมจะอัดวิดีโอ ผมจะถ่ายภาพนะครับ กดถ่ายภาพ ผมจะเปิดอ่ากดถ่ายภาพกดตรงนี้นะครับ ถ่ายภาพ กดปุ่มนี้นะครับถ่ายภาพปุ๊บอ่าถ่ายภาพ สมมุติว่าคุณใส่ถุงเสื้อนะครับ เนี่ยคุณใส่ถุงเสื้อปุ๊บอ่าคุณใส่อย่างนี้นะครับ คุณก็สามารถนั้นได้นะครับนี่เนี่ยคุณสามารถถ่ายไปด้วยนั้นไปด้วยนะครับอ่าคุณถ้าสมมุติว่าคุณต่อ Wi-Fi นะครับ คุณก็กด Wi-Fi ให้มันมีสัญลักษณ์นี้ขึ้นนะครับ เห็นไหมเนี่ย Wi-Fi ต่อ Wi-Fi อ่าต่อ Wi-Fi เป็นไงนะครับ ผมก็จะมาต่อมือถือผมนะครับอืมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่เสื้อเกราะก็สามารถใส่ได้นะครับ นี่เนี่ยครับ ผมก็ต่อ เนี่ย คุณดูอย่างนี้ เห็นไหม นี่ นะครับ อ่า ผมผมมาดู เห็นไหม นี่ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ สามารถจะถ่ายภาพกดถ่ายวิดีโอได้นะครับ นี่ ถ่าย ถ่ายวิดีโอได้นะครับ โอเค ถ้ามาเปิดภาพดูก็สามารถเปิดได้ในนี้นะครับสำหรับกล้องตำรวจนะครับ ตัวนี้สามารถติดกับเสื้อนะครับเสื้อเกราะเวลาใส่ไปไหนคุณก็สามารถติดอย่างนี้ได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ก็ประมาณนี้นะครับ ถอดออกมา เปิดก็คุณสามารถเปิด เนี่ย เปิด เนี่ย เห็นไหม เนี่ย คุณเห็นไหม นี่นะครับ เปิด นี่ เปิดนะครับ เนี่ยเห็นหลอดไฟไหมเนี่ย เนี่ยนี่นะครับเปิดคุณสามารถอัดวิดีโอได้นะครับอัดวิดีโอได้นะครับเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอัดวิดีโอได้ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้ปุ๊บนี่เห็นไหมถ่ายรูปได้ นี่นะครับ อ่าปิด ถ่ายวิดีโอ อัดเสียงได้นะครับอัดเสียงต่อมือถือเปิดโหมด Night Vision เห็นไหม โหมด Night Vision ได้นะครับ นี่ นี่นะครับ กล้องตำรวจนะครับกล้องตำรวจ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ ต่อมือถือได้นะครับ โอเคก็สาธิตท่านดูประมาณนี้นะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับปิด อืม ปิด อ่าสามารถดูอ่าหมุน หมุนได้นะครับปุ๊บนี่ พกพาง่ายสะดวกนะครับเสียบแค่เสียบ นี่ กล้องตำรวจนะครับ อืม เห็นไหม เอาชัดๆเลยนะครับ อืม อืม นี่นะครับ โอเคก็สาธิตท่านดูประมาณนี้